ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมเมอร์ เคนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมน่าเล่นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมระดับสามมิติกราฟิกโคตรสวยเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สวยจริงๆนะ นี่นะครับเกมภาพตัวอย่างนะผมก็โหลดมาแล้วนะครับ เกมนี้จริงๆแล้วมันเสียตังค์นะครับ แต่ตอนนี้เขาปล่อยอ่าปล่อยให้เราโหลดฟรีได้ได้แล้วนะครับ นะบางคนก็รู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้นะครับผม อ่าวันนี้เราจะมานี่ เห็นไหมบางคนก็บ่นว่าเออกากเข้าเกมไม่ได้อ่า ต้องบอกเลยว่า คนที่ว่ากากก็คือเครื่องของน้องน้องๆเขา อ่าเครื่องไม่ดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกดีมากนะครับ ใครยังไม่รู้อ่าก็รู้เลยนะครับต้องบอกบอกให้รู้กันนะครับ ว่าเกมนี้กราฟิกสวยจริงๆนะ แต่พี่จะไม่เข้าให้ดูนะ อ่าเพราะว่าเกมนี้มัน เวลาหน้าจอมันอาจจะยังไม่ได้ลองนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีเวลานะ ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน นะ ภาษาอังกฤษก็เกมนี้ตามนี้เลยนะ ใครดูไม่ทันก็อ่า เดี๋ยวจะ เหมือนเดิมนะครับ จะพิมพ์ชื่อเกมไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนี่เลยนี่เห็นไหม อ่าผมลองเล่นไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ อ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ อืมภาพสวยเลยทีเดียว นะ พอเราลองแล้วนี่ สวยนะเกมนี้ ผมบอกเลยว่ากราฟิกดีมาก นะ แต่เราจะให้เต็มอืม สวยนะครับ โอเค กลับตรงนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับเกม อืม ไหนเอ่ยนี่เห็นไหม ตัวนี้เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอปิดมันก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะลองเข้าดูนะมันจะได้ไหม มันจะแหลกหรือมันจะอะไร อาจจะโหลดนานนะ จอมืดอ่าภาพขึ้นมาละ เนี่ยเห็นไหมครับกราฟิกสวยจริงๆแน่ มีเดียค่ายเขียวซะด้วย นะ ไม่ธรรมดานะเดียว สวยสวยสวย ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับความยาวเกมนี่อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆนี่นะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สี่ร้อยห้าร้อยเมกนั่นแหละ ก็ยาวพอสมควร มันมาทางแล้วเนี่ยเฮ้ย มันมาแล้ว อืม ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกหรอก แต่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอ่า อันนี้ก็จะเป็น เรียกอะไร เป็นด่านหรือเปล่าไม่รู้อ๋อเป็นด่านเป็นด่านนะครับเกมเป็นด่าน พอเราเริ่มตรงนี้เราก็จะเริ่มเล่นใช่ไหม อันนี้คืออะไร ผมมาที่ลดเสียงเกมไม่ได้นะ เฮ้ย ไอ้มันอยู่หน้านี้ ไปยังไง
Delta Rover, returning to Aurora Colony.
เฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มใหม่เหรอ
Mission successful.
เดี๋ยวนะ
One casualty reported. Roger that. Welcome home, Delta Rover.
อืม นะครับกราฟิกสวยนะครับเกมนี้ นั่นแหละเดี๋ยวเราเราจะทดลองให้เล่นดูกันเลย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะว่า เครื่องสเปคเท่าไหร่ยังไงจะเล่นได้ อันนี้ก็ มาได้แล้ว อืม นี่ครับ
Congratulations on handling the incident at the mine. You really impressed me with your skill and resourcefulness. Come and see me at my private quarters. I have a special assignment.
อะไรอ่ะ อ๋อ ของเหรอ อ๋อเป็นของไม่ต้องแต่ง อ๋ออะไร อ๋อนี่เป็นอาวุธ อ๋อมันเป็น option ผมหาที่ลดเสียงไม่ได้เลย อ้าวลดเสียงได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันยังอยู่เดี๋ยว นะช่างมัน มีเสียงต๊อกแต๊กบ้างนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น อ่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยลองเข้ามานะ อืม กราฟิกสวยมากเกมนี้ มันคืออะไร อ่านไม่ออกภาษาอะไรเนี่ย อ่า นี่ก็เป็นตัวละครของเรานะครับ นี่รอเลยทีเดียว นะ เฮ้ยหน้ามันคล้ายอันนั้นหรือเปล่าวะ เหมือนในหนังไอ้ คนเหล็ก คนเหล็กสี่หรือเปล่า ไม่ใช่คนเหล็กสาม ใช่เลยหน้าตาอย่างนี้ <laughs> หน้าตาใช่เลยครับ อืมนี่ก็เป็นอาวุธเหรอ โอ้โห มีด ไม่เสียงอะไรวะพุ่งเลย โอ้ย มีดยอดเลยมีด ปืน นี่อะไร ระเบิด โอ้มีมีดด้วยเหรอ โอ้ย มีดอย่างหล่อนะครับ นี่ก็ปืนของเรา นี่อะไรเหรอเอาปรับ อ๋อ คือ อ๋อ ตรงนี้เราจะให้ถือมีดหรืออะไรก็ได้ อ๋อ มีด โอ้โห มีดอันเบลเลอร์เฮีย มาลองถือปืนกระบอกนี้ดิ ว้าว ลูกโม่อากาศมั้งเนี่ย อืม ไม่ใช่เดดสเปซละ ไม่ใช่เดดสเปซนะ เราจะให้มันถือปืนเดิมนะครับ มันจะแรงกว่ากัน อันนี้อะไร เลเวล นี่พลังชีวิตเหรอ อ๋อ นี่เลเวล นี่พลังชีวิต อ๋อ อืม อ่าดี อืม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้อะไร อันนี้เล็งนะครับ อ๋อ นี่คือการเล็งนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงให้ดูเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ปล่อยอะไรวะ อ๋อ คือกดยิงตัวนี้เลย <laughs> ไอเราก็ลืม ไม่ได้เล่น เพิ่งจะเล่นนะครับ อ๋อ นี่ทดสอบเป้าหน่อย อืม ยิงปิ้วปิ้ว นะ เหมือนปืนเลเซอร์ อันนี้อะไร อ๋อ นี่กระโดด อืม ได้ใช่ได้ เดี๋ยวเราจะออกจากเกมกัน กระตุกนะเนี่ย กระตุกเริ่ม เริ่ม เริ่มกระตุกแล้ว อัดจอไปนานๆ นะ มาเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพอ่า ปิกาจูนะครับใน อะไรในลูกบอลนะครับ ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้คงจะรู้นะภาพแบบนี้ โอเค คลิปนี้พี่ก็จะเป็นการ แนะนำเกมน่าเล่นนะครับกราฟิกสวยงามนะครับผม นะอ่าเราเก็บไปนะ เกมนี้ก็บอกเลยว่าอ่าสเปคสเปคสำหรับเกมนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คด้วย นะ ซี พี ยู Z อ่าสเปคขั้นต่ำนะครับ ซี พี ยู หนึ่งจุดสอง นะ อ่าสเปคขั้นต่ำนะครับ ซี พี ยู หนึ่งจุดสอง แรมนี้หนึ่งกิกนะครับผมแรมหนึ่งหนึ่งกิกนะ อาจจะเล่นเกมนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นรุ่นของเรานะครับนี่รุ่นของพี่เอง อ่าเวอร์ชัน Android สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง อันนี้ระดับองศาความร้อน คงที่นะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือตัวเลขการเดินของ อ่าอะไร ซี พี ยู นะ ซี พี ยู หรือแรมหรืออะไรสักอย่าง ขั้นต่ำนะครับ ซี พี ยู หนึ่งจุดสอง นะ ซี พี ยู หนึ่งจุดศูนย์ นี่ไม่แน่ใจนะครับมันเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะแน่ๆนะ ก็แนะนำนะ ประมาณนี้ นะ จบนะครับสำหรับการแนะนำเกมน่าเล่น Android วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณครับที่ติดตาม ขอละจ้า